สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูกวักโบราณนะฮะกวักมรกตโบราณ กวักมรกตโบราณใบจะใหญ่จะยาวกว่ากวักด่างเหลืองธรรมดานะฮะตัวนี้เป็นใบเล็กนะตัวนี้เป็นใบเล็กที่พี่ๆได้ดูตอนนี้นะฮะ ใบเล็กที่ผมเพิ่ง อ่า ดูแลเขานะครับตัวนี้ยังจัดชำไม่ได้นะใบยังเขียวอ่อนอยู่ตอที่พี่เห็นนั่นคือตอต้นแม่ของเขานะ ตอต้นแม่ผมตัดตัดแล้วก็ไปชำไปอบแล้วเรียบร้อยนะครับผมใครที่อยากได้ก็ ซี เอฟ ได้นะครับแบ่งไม่แพงกวักกวักโบราณราคาน้องไม่ได้แรงเท่ากว่ากวักด่างเหลืองนะครับผม ตัวนี้นะเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเหมือนกันนะครับผมเลี้ยงง่ายเหมือนกันแต่ตัวกวักโบราณเนี่ยใบจะมีความใหญ่ ความยาวกว่าดูข้างล่างได้นะข้างล่างนั้นก็เป็นใบใบแก่ของเขานะใบแก่ตรงนั้นนะครับผมแต่กิ่งเขาเล็กอ่ะผมก็เลยไม่ตัดนะ พอกิ่งเขาเล็กเราก็ไม่อยากตัดเพราะว่าอะไรถ้าเราตัดปุ๊บอ่ะมันก็จะเหลืออยู่แค่กิ่งอ่อนกิ่งเดียวซึ่งถามว่ามันมันตัดได้ไหมเราก็ไม่ไม่อยากตัดเพราะว่า ถ้าเราตัดปุ๊บโอกาสที่เขาจะเลี้ยง ตัว กิ่งที่ยังอ่อนอยู่ให้มันแข็งแรงให้มันแตกใหม่ก็ยากแต่ทำไมผมถึงตัดกิ่งใหญ่ที่เลี้ยงกันมาเพราะว่ากิ่งใหญ่นั้นอ่ะมันแก่แล้วพอมันแก่ปุ๊บอ่ะ มันใบใหญ่เราไปขยายดีกว่าไหมอ่ะนะครับส่วนตัวนี้คือเลี้ยงง่ายตัวนี้ผมได้มาร้อยนิดๆกระถางเนี้ยนะกระถางนี้เลยนะผมทั้งหมดห้ากิ่งร้อยนิดๆนะผมซื้อใน Shopee นะครับ พวกเนี้ยเราลองหาดูหลายๆแหล่งดูราคาในไลฟ์สดส่วนส่วนใหญ่จะแรงกว่าราคาในแอปสั่งสินค้าอันนี้ผมไม่ทราบเพราะอะไรนะครับผมแต่วิธีเลี้ยงยังไงเลี้ยงไม่ยากนะพี่จ๋า ผมใช้ไข่เปลือกไข่นะพี่เปลือกไข่ผสม แกลบหมักมูลไส้เดือนแล้วก็ดินถุงนะครับแล้วก็ใช้วิธีการหล่อน้ำหล่อน้ำคืออะไรหล่อน้ำเราจะใช้ถาดสีดำ ถาดสีดำแล้วก็เอาน้ำใส่นะครับผมน้ำแค่ทั่วทั่วก้นกระถางเขาอะเพื่อให้มันชื้นอยู่ตลอดพอมันชื้นอยู่ตลอดคือการล่อรากล่อรากให้เขาเดินล่อรากให้เขาเดินเพื่อมันจะลงไปกินน้ำ พอรากมันเดินมันลงไปกินน้ำมันก็จะแตกดีขึ้น ทุกอย่างมันมีที่ไปและมีที่มาคือทำอันเนี้ยคือทำง่ายๆเองนะส่วนน้ำอย่าใส่เยอะเกินนะครับผมน้ำเนี่ยใส่ประมาณหนึ่งข้อข้อนิ้วมือพอนะครับผมเพราะว่าอะไรถ้าถ้าคุณใส่เยอะเกินเนี่ยเน่านะเน่าเลยนะครับผมอันนี้คือข้อข้อที่ต้องทำเนาะส่วนใครที่จะเลี้ยงหล่อน้ำใส่ประมาณหนึ่งข้อนิ้วมือหรือสองข้อนิ้วมือพอแล้วอย่าใส่เยอะกว่านี้นะและสำคัญคือพยายามเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ นะครับผมพยายามเปลี่ยนน้ำบ่อยๆสักอ่า สามสี่วันเปลี่ยนทีถ้ามันไม่หมดนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วไม่เกินสองวันเขาก็กินหมดแล้วครับ ลดเปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละครั้งนะครับถ้ามีถ้าเขากินหมดนะ ถ้าเขากินไม่หมดแล้วก็ปล่อยงั้นแหละฮะ ใส่น้ำอาทิตย์ละครั้งพอฉ่ำๆแค่นั้นเองนะครับเลี้ยงหล่อน้ำเลี้ยงง่ายดูแลง่าย